สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำการติดตั้งโปรแกรม Cisco Webex นะครับ โปรแกรมสำหรับประชุมทางไกล นำเสนองานครับ แก้ปัญหางานได้นะครับ เราสามารถติดตั้งตัวโปรแกรม Cisco Webex ได้ทุกอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS Android Windows นะครับ ก็สามารถช่วยเรื่องของการประชุมนำเสนองาน present งานนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นก็ใช้งานกันยาวๆเลยเป็นร้อยคนนะครับ ก็วิธีการง่ายๆครับ เข้ามาที่ Google ครับค้นหา webex.com นะครับ หลังจากนั้น ก็กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ปึ้ง นะครับนี่มีให้ดาวน์โหลดใช่ไหมครับ ก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้เราเลือกใช้ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำการดาวน์โหลดอยู่นะ รอสักครู่นะมันกำลังวิ่งอยู่นะครับ ขณะที่รอในการดาวน์โหลด เราก็ไปทำการสมัครใช้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะใช้อีเมล Gmail นะครับ แล้วก็ไปสมัครใช้ Gmail ก่อนนะครับ เข้ามาที่ Google นะครับค้นหา Gmail นะครับ ก็ทำการสร้าง Gmail ใหม่ นะครับ ก็คือสร้าง Account ใหม่ กรณีที่คนยังไม่มีนะครับ คนที่มีแล้วก็ ใช้อีเมลที่สมัครใช้ได้เลยนะครับ โอเค นี่นะครับไอโรซิโก้เลยครับ แบบนี้เลยครับ แบบนี้นะครับ ถ้ายังไม่มีคนใช้ก็จะใช้ได้ โอเค ไม่มีคนใช้นะครับ วันนี้ผมก็ใส่อีเมลผมไปก่อน 0623400066 ใส่เมลสำรองเข้าไปนะครับ เมลสำรองก็คือกรณีที่เราลืม username รหัสผ่าน มันก็จะส่งไปที่เมลสำรองนะครับ ใส่วันเดือนปีเกิดไปครับ โอเค เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม ถัดไปนะครับ ง่ายๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ กดทำการบันทึกนะครับ และทำการส่ง SMS ไปหรือเปล่านะครับ เราสามารถยืนยันได้เลย กดส่งไปก็ได้นะครับ โอเค รอสักครู่ก็จะมี SMS เข้าที่มือถือเรานะครับ เราก็ เอาหมายเลขนั้นมาใส่ 966920 แบบนี้นะครับ ยืนยันตัวตน โอเคเรียบร้อยพร้อมใช้งาน นะครับ อันนี้คือสมัครใช้ Gmail นะครับ การสมัครใช้ Gmail ง่ายๆแบบนี้นะครับ แนะนำทุกคนควรจะมี Account Gmail นะครับ อย่างน้อยก็ ใช้ในการติดตั้งตัว Android นะครับ เรียบร้อยมันทำการเปิด sync เนื่องจากเราใช้ Google Chrome นะครับ แนะนำการเปิด Google Chrome นะครับ กดที่เมนูแล้วทำการกด sync นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะทำการ sync ให้ เวลาเราทำอะไรกิจกรรมอะไรครับ มันก็จะเก็บไปด้วยนะครับ Gmail นะครับ เข้าปุ่ม Gmail ได้เลย ทางนี้นะครับ ศูนย์รวมความบันเทิงของ Google นะครับ ก็จะอยู่ปุ่มนี้นะเข้ามา Gmail นะครับ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเราใช้งานเลยเขาแนะนำใช้งาน สำหรับ แอปหรือเปล่า โอเค เราข้ามไปนะครับ เราจะเข้าอะไรนะครับ อยู่ตรงปุ่มนี้นะครับนี่ตรงนี้ แอปพลิเคชันของเรา Google Drive นะครับ ภาพถ่ายปฏิทินอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ โอเค สมัครเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะไป สมัคร ของ Cisco Webex นะครับ แล้วก็ ทำการ Start for free นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ Start for free จะเป็นการ Register นะครับ นะครับ แล้วก็ใส่อีเมลของเราไปนะครับ PAIROJCISCO นะครับที่เราสมัคร Gmail เมื่อกี้เนี่ยครับ เพื่อมันจะทำการส่ง Account ของ Cisco ให้นะครับ I know Cisco กด sign up มานะครับ กด sign up เรียบร้อยนะครับ ก็มา ตั้งชื่อเรา แบบนี้นะครับ continue โอเค เรียบร้อย มันจะส่งไปที่อีเมลนะครับ แล้วก็ไปรอรับที่อีเมล มาหรือยัง มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาที่ Gmail นะครับ แล้วก็กดรับนะครับ เพราะว่า Cisco ส่งมาให้แล้ว ว่าเรา register สำเร็จแล้วนะครับ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะมี username ของเรานะครับ อันนี้คือช่องของเรานะครับ เว็บไซต์สำหรับเรา จัดประชุมคนอื่นก็สามารถเข้าช่องนี้ได้นะครับ แล้วก็ตั้ง password นะครับ ตั้ง password สำหรับตัว Cisco Webex นะครับ โอเค ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเลขนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วกด continue พร้อมใช้งานนะครับอันนี้กรณีที่เราอยากจำ password ไว้นะครับ แบบนี้ ตัวนี้มันจะเก็บ password ให้เราทุกอย่างนะครับโอเคพร้อมใช้งานแล้วครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนี่คือชื่อห้องนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ นะครับหรือว่าก๊อปตรงนี้นะครับไปให้เพื่อนเพื่อนก็สามารถเข้ามา ร่วมแจมได้ นะครับมีทำอะไรที่อีกนะครับก็มี ปรับแต่งค่านะครับ ตรงนี้จัดตารางอันนี้จัดตาราง นะครับ สมมติผมจะ meeting 10 จุด ตั้งเวลาไว้นะครับตั้งเวลาไว้นะครับ ทดสอบ การใช้งาน Cisco Web PX นี่นะครับนี่รหัสผ่านนะครับในการเข้า ห้องนี้นะครับ เวลา นะครับเวลาชัก 11เราใกล้ๆนะครับ 11 จุด สัก15เนาะ15 นาทีนะครับอีก3 นาทีนะตอนนี้ 11.11 นะครับ โอเค PM ไป นะครับ อันนี้ก็ ส่งไปหาอีเมล นะครับหรือว่าเพื่อนๆผมลองส่งไปนะครับ @gmail โอเคนะครับ schedule เรียบร้อย นะครับ มาดูที่ Gmail โอเคนะครับรอ นะครับ ต่อไปอันนี้คือพร้อมใช้งานนะต่อไปเราก็มาติดตั้งโปรแกรมนะครับมันสามารถใช้บนเบราว์เซอร์แล้วก็ใช้บนเครื่องได้แต่เราจะใช้บนเครื่องนะครับ เราก็มาทำการติดตั้งโปรแกรมเลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จครับกด run นะครับ ไม่มีอะไรครับ next อย่างเดียวครับ ถึงนะครับ ไปไหนแล้วเอ่ย มานะครับ next next I accept next next นะวิธีติดตั้งครับ next อย่างเดียวครับ แป๊บนึงครับ กำลังกดตรงนี้อยู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูติดตั้งนะครับ หลังจากที่ next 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 มาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มาติดตั้งมาถึงหน้านี้นะครับ แล้วก็ register sign in เข้าไปเลยครับ CISCO นี่นะครับกด next นะครับ next เรียบร้อยครับพร้อมใช้งาน โปรแกรมเรียบร้อย เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานแล้วใช้งานแล้วนะครับหน้าตาแบบนี้คือพร้อมใช้งาน โอเคนะครับหน้าตาแบบนี้ พร้อมใช้งาน ถ้า เราจะ start meeting ครับก็กด start เลยหรือว่าไปกำหนดตารางอยู่ตรงนี้ ครับหรือว่าถ้าจอยกับคนอื่นก็ใส่หมายเลขห้องตรงนี้นะครับ ไปดูปรับแต่งค่านิดนึงนะครับ reference นะครับ มีอะไรให้เล่นมั่งนะครับ ก็มี general นะครับมี account มีชื่อเรานะครับมีห้องเรามีเมล personal room นะครับนี่ก็ กำหนด ชื่อห้องเวลาคนจะจอยเข้ามาก็ใช้ รหัสห้องตรงนี้รหัสผ่านก็คือตรงนี้นะครับ Option นะครับโอเคไม่มีอะไรโทรศัพท์ตรงนี้ที่เราเชื่อมโทรศัพท์ มีการผูกกับตัว Outlook กับ Webex Meeting นะครับNotify ก็มีแค่นี้นะครับโอเคเรียบร้อยติดตั้งเรียบร้อยคือพร้อมใช้งานเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานตัว Cisco Webex นะครับโดยการกำหนด Start เลยครับ Start ประชุมเลยนะ Start การประชุมเลย Start แล้วก็ กด Skip นะครับ นะมาเลือกกล้องตรงนี้นะครับ มาเลือกกล้อง นะครับ เลือกกล้องอยู่ตรงไหน เลือกกล้องนะครับเลือกกล้อง ตรงนี้ครับเลือกกล้องใหม่ครับ ชุบชู เลือกกล้องครับ โอเค กล้อง นะครับอันนี้เลือกกล้องเลือกไมค์นะครับ audio use your computer audio โอเคเลือกกล้องไมค์ audio นะครับ มากล้องไมค์เสร็จเรียบร้อย วิดีโอ โอเคประมาณนี้นะครับ ตัวไมค์ตัวไมค์ตัวไมค์ไมค์ไปเอาที่ไหนเอ่ย System โอเค test ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบมาประมาณนี้ ไมโครโฟน speaker นี่นะ System Line in โอเคขอใช้ Line in นะครับ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ มาเรียบร้อยนะครับตั้งกล้อง เรียบร้อยสตาร์ทนะครับก็กดสตาร์ทเลย นะครับ โอเค นี่ครับ Cisco นะ เปิดขึ้นมาก่อน นะครับ โอเค เปิดไมค์ไหมเปิดไมค์ก็เปิดไมค์ เปิดกล้องไหม นะ ไมค์กล้องอยู่ไหนเอ่ยกล้องอยู่ไหนเอ่ย เปิดไมค์กล้อง ทิ้งทองโอเค ต่อไปเราจะเอาคนอื่นจอยเข้าไปนะครับ จอย สมมุติเราจะให้เพื่อนจอยเข้ามานะครับจอยเข้ามานะ ห้องเราชื่อห้องอะไร นะครับ เราก็จอยให้เพื่อนนะครับ ชื่อห้องอะไร แป๊บนึงครับมาดูห้องก่อน นี่นะครับ PP จอยเข้าไป จอย meeting นะครับก็ใส่หมายเลขนะครับ access code นะครับ 589 549 754 จอย จอย นะ มีไพโรจน์เข้ามาแล้วนะครับ โอเคเปิดกล้องก่อน ในมือถือนะ ในมือถือนะ ต่อไป ต่อไป อันนี้จากมือถือนะครับอันนี้จากมือถือ ต่อไปเป็นจาก PC นะครับ เหมือนกัน นะครับ สักครู่ ที่หมายเลขห้องเราอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะครับต่อมือถือไปต่อ PC ก่อน อันนี้จะต่อ PC นะ นี่ต่อ PC ครับ PC ก็จะ มือถือหรือว่า PC เวลาจะจอยเข้ามาแล้วก็ใส่หมายเลขนี้เข้าไปนะครับ 5 8 9 5 4 9 7 5 4นี่นะครับเวลาจะจอยเข้ามา ก็กดจอยอันนี้จากมือถือหรือว่าจาก สคริปต์นะครับ ขอเปลี่ยนกล้องหน่อยนึงนะครับเปลี่ยนกล้อง นะครับ เป็นตัวนี้ตามใหม่ตามนั้นโอเค เรียบร้อยครับ มา เอา จอยนะครับกดจอย ก็คือกด join meeting นะครับ อันนี้ที่ PC นะครับPC อ๋อขอปิดไมค์กันครับ ขอปิดนิดนึงนะครับเพราะว่า มันอยู่ใกล้กันภาพจะไม่ชัดนะครับ ประมาณนี้ เวลาดูนะครับ ตอนนี้อันนี้คือตัวเราเอง นะครับตัวเราเอง เวลา ฮัลโหล เวลาพูดนะครับเวลาพูดเนี่ย หน้าจอมันจะ ปิดไหม ทดสอบ มันอยู่ใกล้กันครับมันอยู่ใกล้กันมาจอนะครับ หลักการประมาณนี้นะครับก็คือมีเชื่อมกล้องเข้ามาเวลาเชื่อมหน้าจอก็ใส่ ID เข้ามานะครับ แล้วก็มี แชร์หน้าจอนะครับสามารถแชร์หน้าจอ นะครับสกรีน1สกรีน2ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแชร์หน้าจอนะ ขอย้ายครับย้ายจอก่อนนะ มา แชร์หน้าจอนะครับ สมมติเราจะแชร์หน้าจอ นะครับเราก็เลือกสกรีน นะครับ ทุกคนนะครับก็จะเห็นหน้าจอนี้ ทุกคนจะเห็นหน้าจอนี้นะ ทั้งมือถืออันนี้ทั้งมือถือทั้ง PC นะครับทุกคนจะเห็นหน้าจอนี้นะครับตามนี้นะ วิธีการนะครับคือแชร์หน้าจอไป ทุกคนจะเห็นเหมือน ที่เราแสดงอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วเมนูเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับสามารถเขียนได้ นะครับ เขียนบรรยายเขียนอะไรก็ได้มาเราเปิดรูปภาพมา เราสามารถเขียนบรรยายนะครับ ตามนี้เลยครับก่อนเครื่องมือ นะครับ สามารถใส่กรอบได้ ขีดเส้นได้เครื่องมันช้านึงนะครับเปิดกล่องจะช้ามาก อย่างลบตามนี้เลยครับอุปกรณ์ ง่ายๆนะครับมือถือก็จะเห็นแบบนี้ นะครับ มีทำอะไรได้อีกมี record นะครับ มี record โอเคครับไปไว้ที่ My Doc นะครับอันนี้กด record แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บได้เลย นะครับ อันนี้ก็มีดูว่ามีตอนนี้มีคนกี่คนนะครับแต่ละคนมีกล้องหรือเปล่านะครับ โอเคมีอันไหนอีกเครื่องมือ มีแชทนะครับมีแชท แชทคุยทุกคนหรือว่าแชทเฉพาะคนนะครับ TEST BUGpairoj ปั๊บ นี่เห็นไหม ก็จะเจอเฉพาะบักไพโรจน์นะครับถ้าทั้งหมด TESEAL นะฮะทุกคนก็จะได้รับหน้าจอ นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ เหมาะสำหรับงานประชุม training อะไรพวกนี้นะครับใช้ง่ายนะครับ ติดตั้งก็เล็กนิดเดียวก็ใช้งานได้เลยลื่นๆนะครับ ถ้าอยากพูด นะครับอยากแชร์พูดสวนกันอย่างนี้ก็พูดได้นะครับ เพิ่มคนเข้ามานะครับปิดเสียงไมค์ ปิดกล้องมีเพิ่มอะไรอีกครับ มี lock meeting info audio อะไรพวกนี้ตรวจสุขภาพหน่อยนึง ตรวจสุขภาพนะครับก็คือโอ้โห CPU นะครับเห็นไหมเครื่องผมมันช้า CPU วิ่งไปเยอะพอสมควรนะครับ มีอะไรอีกสุขภาพมีอะไรอีก audio มาแล้วนี่นะครับอันนี้ตรวจสุขภาพหน่อย นะครับอันนี้เปลี่ยนชื่อห้องได้ไหม เปลี่ยนชื่อห้องไม่ได้ นี่สุขภาพนะครับสุขภาพเครื่อง นะ เปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับ ของ อีกค่ายหนึ่งซูมนะครับเปลี่ยนชื่อห้องได้นะครับ ใช้ พอๆกันนะครับ ให้คะแนน Cisco หน่อยหนึ่งนะครับนะขอดูปึ๊บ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  ปิดแชร์ นะครับ ปิดแชร์ stop นะครับ แชร์ present slide ให้ดูนะครับ คุณภาพก็ไปเทียบดูกันเองก็ได้ครับใส่พื้นหลังได้ไหม ใส่พื้นหลังใส่พื้นหลังไม่ได้ ที่เห็นได้ชัดใส่พื้นหลังไม่ได้นะครับ เมื่อกี้แชร์จากตัว ชอบมุมมองอันนี้มุมมองนะครับ นะครับ ปกติเวลาใครพูดหน้าจอมัน จะ มีเหมือนกับสปอต นะครับ บอกว่าใครพูด ตอนนี้จะมาที่มือถือนะครับมือถือนะครับอันนี้มือถือ นี่แชร์อะไรมั่งนะครับมีแชร์ content แชร์ content นะครับ มี share screen whiteboard office photo น่าจะเหมือนกันนะครับเอาแชร์ไวท์บอร์ดดู นะครับ อันนี้แชร์จากมือถือนะ มือถือเชื่อมเข้ามาสมมติเพื่อนเชื่อมเข้ามา มีการประชุมอยู่ขอประชุมร่วมครับ ทดสอบ Cisco นะครับ CO เป็นสี นะครับ Web E X อันนี้เขียนจากมือถือนะครับ ทุกคนก็จะเห็นหน้าจอนี้ นะครับ share screen ก็จะเป็น share screen เครื่อง ได้เหมือนกัน นะครับโอเค ลองเล่นดู ง่าย นะครับเพื่อนไปต่างประเทศอาจารย์ทำงานนะครับสอนงานได้สบายมากนะครับ โอเคมีอะไรอีกครับ มาดูกันสิ invite ก็คือเชิญนะครับ copy meeting link ก็คือ copy นี้ไปใส่ใน LINE นะครับหรือในเฟซให้เพื่อนเข้ามาก็ copy นี้ได้เลย audio connection นะครับ มีอะไรโน้ต สามารถดูได้ ทดสอบ การประชุม นะครับ Cisco Webex เนี่ยครับเบื้องต้น โอเคสั้นๆนะครับให้คะแนนก็7/10นะครับ7ให้10นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ